มันเกิดอะไรขึ้นกับ XRP มันจะตายหรือเปล่า XRP นะครับ ความจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น บางคนก็ถามผมเข้ามาเยอะนะครับคำถามนี้ เฮ้ย XRP จะตายไหมตายไหม มีคนถือเยอะนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ XRP มันจะตายหรือเปล่า ไปดูครับ ไปดู นะมันจะมีข่าวฮะ ผมจะบอกอย่างนี้นะครับ แหล่งข่าวที่ผมให้ไปเนี่ย ไม่ใช่ทุกคนไปเชื่อ 100% ฟังเลยนะ ผมพูดตรงนี้เลยนะ ไม่ใช่ทุกคนไปเชื่อ 100% แต่ให้ฟังหูไว้หู นี่คือแหล่งข่าว ให้คุณเอามาตัดสินใจ ไม่ใช่ให้ไปเชื่อข่าวนะเว้ย ให้คุณเอามาตัดสินใจแล้วก็ประเมินกับกราฟอีกทีนึง ดูนะ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดไอ้ข้อมูลนี้ใช่ไหม ผู้เชี่ยวชาญ นะครับ ที่เขาเผยเนี่ยนะ utility มันมีอยู่จริงนะนี่ข่าวเขาเขียนไว้นะ แต่ผมไม่ได้สนใจไม่ได้โฟกัสตรงนี้เท่าไหร่แต่ให้ทุกคนมาดูได้นะครับ ทุกคนมาดูได้ อ่ะเราจะไปดูที่กราฟ ดูที่กราฟ เราจะเน้นกราฟเป็นหลักนะ เราจะไม่สนใจ อ่ะมาดูกราฟกัน ถ้ามึงไม่หลุดแนวรับ มึงไม่ตายแน่นอน XRP ตราบใดที่มันไม่หลุดแนวรับอ่ะแล้วคุณจะไปบอกว่าเฮ้ยมันตายได้ยังไง ในเมื่อมันไม่หลุดแนวรับ เพราะฉะนั้นข่าวให้มันเขียนไป มันอยากจะเขียนอะไรให้มันเขียนกันไป เพราะฉะนั้นข่าวหน้าที่ของข่าวคือพาดหัวให้คุณเข้าไปอ่านเนี่ย พาดหัวให้คุณเข้าไปอ่าน แต่ไอ้กราฟเนี่ย คุณจะรวยไม่รวยเนี่ยมันอยู่ที่กราฟ อยู่ที่การเปิดออเดอร์ของคุณ นะฮะ เพราะฉะนั้นไปดูกราฟ XRP กัน มาดู XRP ครับ ใน 1H เนี่ยนะครับ ดูนะ ใครเทรดอยู่ตอนนี้ดูนะครับ ผมตีเส้นเดียวเลยเนี่ย ตีง่ายๆเลยตีแบบ คนไม่รู้กราฟตีแบบโง่ๆอ่ะ ตีแบบโง่ๆเลย คุณคิดว่า XRP เนี่ย ตายได้หรือยัง อ่ะดู 1H นะ ยังไม่ต้องดู 1 day นะ เอา 1H ก่อน ตายไหมอย่างนี้มันตายไหม อ่ะดูอ่ะ มาดูสิ เดี๋ยวจะหาว่าผมเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมานะครับ ผมไม่อยากจะเสแสร้งบอกว่า คือผมไม่รู้หรอกว่าเหรียญมันพื้นฐานดีไม่ดี ผมไม่ได้สนใจตรงนั้นอ่ะ ผมรู้แค่ว่าผมเก็งกำไรจากมันแล้วผมได้กำไรก็พอแล้ว ก็ผมเป็นนักเก็งกำไรอย่าหลอกตัวเองครับมันจะมีคนโลกสวยบอกโอ้โหลง ผมไม่ได้หวังผลกำไร แล้วมึงเข้ามาลงทุนทำไม พูดกันตรงๆอ่ะ ไม่ได้หวังผลกำไรผม VI และสุดท้ายมึงต้องการอะไรกำไรปะ แต่มนุษย์บางคนไม่ก็ยังหลอกตัวเองบอกว่าไม่ได้ต้องการโลกสวย เพราะฉะนั้นผมตอบตัวเองชัดเจนนะ ผมเข้ามาลงทุนเพราะผมต้องการกำไร ตอบตัวเองให้ชัดอย่าโลกสวยอย่ามโน VI นะครับ บอกกำไรก็คือกำไร จบ จะเอาเงินจากตลาดได้ยังไงแค่นั้นเอง จบฮะ ตอบตัวเองให้ชัดนะ อย่าโลกสวยอ่ะคุณคิดว่ามันตายไหมเนี่ยเปิดแค่กราฟ time frame day ไอ้ 1H เนี่ยอ่ะตายยังมันทำ low ต่ำไหมเนี่ยอ่ะดูดิ นี่ low อยู่นี่ โลมันจุดต่ำมันนี่จุดต่ำมันอยู่นี่ นี่จุดต่ำต่ำสุดมันอยู่นี่นี่ แล้วมันอยู่ตรงเนี้ยมันตายยัง ฟังไว้เลยมันยังไม่ตาย ผมไม่รู้ว่าข่าวมันจะขึ้นศาลมันจะขึ้นโรงพัก CEO มันจะถูกยิงหัวผมไม่รู้อะแต่ถ้ามันไหลมึงไม่หลุดแนวรับลงมา มันก็ยังไม่ตาย แค่นั้นแหละ ชัดไหม แค่นี้เองบางคนไปตามข่าวโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งตามข่าวเยอะมาก นี่ทุกอย่างมันอยู่ในกราฟหมดแล้ว เพราะฉะนั้นมันยังไม่ตายฮะ ดูนะ 1H มันยังไม่ตายนะอ่ะไปดู1 day ดู1 day นะดู1 day นะผมเปิดกราฟ XRP ทั้งหมดเลยนะ ดูนะ ดูไว้นะครับคนที่บอกว่า XRP จะตายนะดูไว้ นะฮะมันจะตายได้ไงมันอยู่ตรงนี้นะ ดูนะ มันจะตายมันจะตายบ้าป่ะมันตายได้ไงดูไงมันอยู่นี่นะ แล้วโลมันเนี่ยอยู่ไหนนี่ โลมันอยู่นี่ฮะพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ ถ้ามันจะตายอ่ะมันจะเป็นยังไงหน้าตามันเป็นแบบไหนมันจะตายใช่ไหมอยากรู้อ้าวถ้าเหรียญมันจะตายล่ะมันเป็นยังไง นี่ มันต้องร่วงจากเนี่ยลงมานี่ ร่วงลงมาเหลือราคาเหลือศูนย์ มูลค่าเหลือศูนย์เหมือนเหรียญ BitConnect รู้จัก BitConnect ไหม เมื่อก่อนเหรียญนี้ใช้ชื่อย่อว่า BCC ฮะในยุคปี 2017 BitConnect ฮะเป็นเหรียญที่คุณเอาเงินซื้อ BTC เข้ามาจ่ายไว้ฝากไว้ล็อกไว้6เดือน3เดือน คุณรับปันผลนะ วันหนึ่งเนี่ยประมาณ 3% ไม่ใช่3 10% เดือนหนึ่งประมาณ พูดง่ายๆเดือนหนึ่งคุณได้กำไรประมาณ 30% เพราะฉะนั้นถ้ามันจะตายครับ XRP นี่ฮะผมไม่รู้ว่าถ้ามันไม่หลุดแนวรับเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยเลขเนี่ย นะครับไม่หลุดแนวรับเนี่ย นะครับยืนอยู่ได้มีหลุดลงมาเนี่ยขวัญเสียเหมือนกันนะตรงนี้นะใครที่ถืออยู่นะครับแต่มันก็ติดแนวรับนี้1 2นะครับซึ่งโลมันอยู่นี่นะครับถ้ามันจะตายจริงเนี่ยมันต้องอยู่ตรงนี้ต่ำนี่แล้วนะฮะเนี่ยแล้วมันขึ้นไปแบบนี้เนี่ยขึ้นมาเนี่ย คุณคิดว่ามันตายอ่ะมันจะตายอ่ะ ถึงแม้ทรงกราฟมันจะประหลาดประหลาดหน่อยก็เหอะ มันยังไม่ตาย มันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันทดสอบอยู่กี่รอบแล้วเนี่ย1รอบ2รอบแล้วเนี่ยกี่รอบแล้วเนี่ย1 2 3 4แล้วเนี่ยกี่รอบเนี่ย1รอบ2รอบ3รอบโอ้โหดูสิเนี่ย ถ้าคนที่เขาดูเป็นเนี่ยทำไมบางคนแม่งบอกว่าเฮ้ย XRP แม่งจะไปนู่น นี่ฮะ ไอคนบ้านะฮะมันมองนี่ฮะซึ่งผมก็มองว่าเฮ้ยมีโอกาสเหมือนกัน เห็นไหมมองต่างเลยฮะคนอื่นบอกเฮ้ย XRP จะตายแต่ผมมองไม่ฮะไม่ตาย นะครับ นี่โดนทดสอบไปแล้วในกี่รอบครับ1 2 3ฮะดูนะไอ้เส้นน้ำเงินนี่มันโดนทดสอบไปแล้ว3รอบ นะครับแล้วถ้ามันไปได้เนี่ย นี่ไม่มีแนวรับนะ แนวรับน้อยมากนะเนี่ยมีไหมเนี่ยมีกราฟไหมเนี่ยบนนี้ไม่มีอะไรขวางแล้วนะ แล้วไฮมันอยู่นี่นะ ไฮมันอยู่นี่นะ เพราะฉะนั้น คุณอย่าไปบ้าเชื่อข่าว นะฮะดูกราฟฮะมาดูกราฟอย่าไปบ้าข่าว อันนี้พูดต้องขออภัยนะถ้าพูดคำศัพท์ที่มัน อยากจะสื่อสารอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็จริงใจเนาะบอกทุกคนตรงๆนะฮะก็ดูสิกราฟมันสะท้อนไม่หมดแล้วเนี่ยมันทำอะไรอ่ะมันขึ้นไปทดสอบเนี่ย เห็นไหมมันมีแรงซื้อนะเนี่ยเห็นไหมแต่มันก็มีแรงขายเหมือนกันไอ้คนที่ขายอาจจะเป็นคนที่ติดดอยเป็น CEO หรือ ขัดผลประโยชน์กันก็ไม่รู้เราไม่รู้ฮะผมดูกราฟฮะผมไม่รู้ว่าเบื้องหลังไอ้ CEO เนี่ยมันจะไปใต้โต๊ะมันไปได้เสียกับไอ้พี่เมียของ ผู้บริหารแล้วมันโดนหักหลังหรือไม่รู้เราไม่รู้ฮะ ถูกป่ะ ชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครอีกนะเราไม่รู้ฮะดูกราฟครับ เห็นไหมขึ้นมาทดสอบเลยดิ ตายยังอ่ะเห็นไหมครับ ในขณะที่คนอื่นมองเป็นวิกฤตนะผมมองเป็นโอกาสทุกคนก็ควรมองมันเป็นโอกาสนะ เห็นไหมตายไหม ผมเขาบอกเฮ้ยจะตายแต่ผมมองว่าเฮ้ยมันจะถ้าไปได้ก็นู่นอ่ะเห็นแล้วบอกไปแล้วนะครับข้อมูล ถ้าไปได้ก็ยาวอ่ะเนี่ย ดูนี่เนี่ยมันอยู่ไหน ดูนี่เนี่ยไฮมันอยู่ไหนนี่ไฮมันอยู่นี่ มันทดสอบไปแล้วเนี่ย1 2 3เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตายเหรอเหรียญที่ตายนี่ทดสอบไฮเหรอ เฮ้ยเหรียญที่จะตายขึ้นมาทดสอบไฮได้เหรอ มันมีคนที่มองโลกแง่ต่างนะฮะ คนที่มองวิกฤตเป็นโอกาสจะได้กำไร นะครับเพราะฉะนั้น นะมุมมองสำคัญครับจากประสบการณ์นะผมไม่ได้มองเหมือนคนอื่นนะครับว่าเฮ้ยคนนู้นจะวิเคราะห์ยังไงไม่รู้ว่าผมเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นผลกำไรที่ตัวเองทำได้ครับ นะเพราะฉะนั้น มันยังไม่ตายนะฮะ XRP นะชัดเจนนะยังไม่ตายนะ ยังไม่ตาย แนวรับมันอยู่ไหนนี่แนวรับมันอยู่นี่นะ XRP ครับนี่แนวรับมัน เส้นน้ำเงินนี่แนวรับ นะครับแนวต้านแนวรับ ตีให้อีกเส้นหนึ่งอ่ะ นี่เส้นหนึ่งมันยังไปไม่ได้มันติดแนวต้านเห็นป่ะ เนี่ยแนวต้านเห็นป่ะแนวต้านแนวต้าน แต่การที่มันขึ้นมาได้ขนาดนี้ก็ ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ดูดิเห็นไหมขึ้นมาทดสอบทดสอบทดสอบไม่ผ่านนะ ก็ถ้ามันผ่านได้ก็บันเทิงอ่ะนะฮะ ก็ถ้ามันไปได้ก็เนี่ยเตรียมเห็นอย่างเงี้ย นะ ถ้ามันไปได้ก็เห็นอย่างเงี้ย ดูเอาแล้วกัน เห็นปะล่ะ ถ้ามันไปได้ก็แบบเนี้ย XRP อ่ะ นะครับ ไม่ได้ทำลายศรัทธาทุกคนนะ ใครเชื่อจะถือไม่ว่ากัน นะครับแต่นี่คือแนวต้านนะจ๊ะจำไว้ มันทดสอบไปแล้ว3ครั้งไม่ผ่านนะครับเห็นไหมก็ต้องระวังกันด้วยนะครับสำหรับสายเทรดใครจะโฮเหรียญนี้ใครมองว่ามีโอกาสก็ ตัดสินใจกันเอาโดยเฉพาะคนที่เป็นเทรดเดอร์นะครับเทรดวันต่อวันนะครับคุณไม่ต้องไปสนใจระยะยาวขนาดนี้นะครับเอาแต่ time frame ที่คุณถนัดนะครับเทรด5นาที10นาทีก็แล้วแต่คุณเลย เนาะ